อ่ะ
ช่วยกันร้องด้วยนะ
น่าจะร้องกันได้เยอะช่วยกันร้องด้วยนะคะ
แค่ผ่านมา เพียงสบตา เหมือนว่าใจลอยหลุดไป เธอแค่คนด้วยสายตาเพียงแค่เธอนั้นมองมาไม่ปลอดภัย แม้อยู่ไกล สักเท่าไร เหมือนว่าโดนดึงดูดไป หากให้เข้าไปใกล้นานก็ยากที่จะต้านทาน อดใจไม่ไหว แค่อยากจะรู้จัก ก็เธอนั้นน่ารักสา แก่ใจ เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตายอีกอย่าได้คิดที่จะหลีกต้องโดนสะกดให้ยิ้ม ยังคงมองภาพที่เธอนั่งอยู่โต๊ะริมใจฉันปริม เธอเชื่อฉันได้นิ่มๆด้วยรอยยิ้มเธอ ยังไม่ทัน ได้ตั้งตัว แน่ก็มา ฉันไม่กลัว แค่กันแล้วก็เอาให้ได้ฉันไม่ยอมให้เธอมาทำลาย หัวใจของฉัน ยิ่งลองได้ทบทวนแต่ใจก็ยิ่งหวนย้อนคืนที่เดิม อ้าวเธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตายอีกอย่าได้คิดที่จะหลีกต้องโดนสะกดให้ยิ้ม ยังคงมองภาพที่เธอนั่งอยู่โต๊ะริมใจฉันปริม เธอเชื่อฉันได้นิ่มๆด้วยรอยยิ้มเธอ ไม่ใช่แค่ฝันที่ฉันต้องตื่นแต่ใจฉันก็ฝืนหัวใจตัวเองไม่ไหว เธออยู่ตรงนั้น อยากเพียงแค่ชิดใกล้ห้ามใจเท่าไร ไม่ได้สักที ใครร้องได้ช่วยกันร้องนะคะ เดี๋ยวมีโต๊ะจีนแถมตอนท้ายนะคะ
ใช่เดี๋ยวมีโต๊ะจีนแถมตอนท้ายให้
มันมือชกแล้ว
เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตายอีกอย่าได้คิดที่จะหลีกต้องโดนสะกดให้ยิ้มยังคงมองภาพที่เธอนั่งอยู่โต๊ะริมใจฉันปริม เธอเชื่อฉันได้นิ่มๆด้วยรอยยิ้มเธอ
เออ
โต๊ะริมแล้วขอโต๊ะจีนหน่อยค่ะ
ขอโต๊ะจีนหน่อยได้ไหมแบบทุกคนดูชอบมาก
อันหนึ่ง อันหนึ่งเขาอยากฟังกันหรือเปล่า
มีใครอยากฟังโต๊ะจีนไหมคะ
ใครอยากฟังโต๊ะจีนจากแมรี่บ้าง เออ วันนั้นร้องลง story ไปแล้วไงวันนี้ต้องร้องที่นี่แล้วล่ะจังหวะเนี้ย
ใช่ใช่
อ้าวไปหนึ่งสองสาม
เธอมากินทอดปลากาย มีผัดหอยลายเป็ดปากกิ่งเธอไม่คิดที่จะอิ่ม
เออปิดไป
เธอยังต่อด้วยลูกชิ้น
พอแล้วพอแล้ว
โอเค โอเค ขอบคุณค่ะ ก็